วันนี้เป็นวันที่โอกาสดีมากๆนะครับ เป็นการฉลองวันเกิดครบรอบ 19 ปีของน้องเจได บุคคลที่ทุกคนรักมากมากนะครับ คนเก่งของเรา
ขอให้เจไดสุขภาพแข็งแรงค่ะเรียนดีๆจบไปทำงานทำดีๆนะคะ
ใจเป็นผู้พิพากษาสมหวังลูกนะนี่คือความหวังของครอบครัวเรานะ
ฝันให้ไกลหวังให้ไปให้ถึงมุ่งมั่นตั้งใจและสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการครับ
ขอให้ใจมีความสุขมากลูก เรียนเก่งๆ อนาคตดีๆ คิดดีทำดี เป็นผู้พิพากษาที่ดี
ประสบความสำเร็จนะลูก เป็นความหวังครอบครัวเหมือนกัน ดูแลพี่ๆน้องๆนะ
ไม่มีคำอวยพรใด ๆ นอกจากให้ทุกอย่างทุกพรที่มีบนโลกใบนี้สำเร็จอยู่ที่น้องใดคนเดียวครับ
ก็ขอให้นายเรียนเก่งๆนะ แล้วก็ได้เอบวกทุกตัวเลยทุกวิชาเลย
ประสบผลสำเร็จเนาะคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ให้น้องไดประสบความสำเร็จนะได้เป็นผู้พิพากษาอย่างที่หมามีบอกนะคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้วันเกิดเจไดนะครับ ก็ให้เจไดมีความสุขนะครับ แล้วก็ฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงนะครับผม เจไดฝันไกลอยู่แล้ว แล้วก็ไปถึงอยู่แน่นอนครับผม
วันเกิดหลานรักทั้งที เค้กเบาๆ 3 ก้อนจัดไป พร้อมหรือยังครับ ร้องเพลงกัน
Birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
ครับก็สวัสดีครับ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่มาจัดวันเกิดให้กับผมในปีนี้นะครับ ก็สำหรับคำอวยพรใดที่อวยพรเข้ามาก็ขอให้คำอวยพรนั้นกลับเป็นไปนานให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงเงินทองไหลมาเทมา ไม่เจ็บไม่จนแล้วก็โชคดีตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณครับ
นี่
10 บาทเลยใช่ไหม10 บาทเลย
ขอบคุณครับ
คนแรกเลยนะอันนี้มันเป็น legend
เป็นตำนาน
เป็นตำนาน อยากเปิดให้คนดู
ตำนานเท่าไหร่ที่ปัจจัยมองไม่เห็นลูกมองไม่เห็นใส่แว่นตา
อ่ะ
คุณอร่อยไหมลูก
เอา
ขอบคุณครับ
รักนะลูกตั้งใจตั้งใจ
อืม
แม่รู้หนูทำได้
อืม วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันดีๆของทุกคนนะครับ ที่ได้มาร่วมฉลองวันเกิดของเจไดแล้วก็พบปะสังสรรค์คุยกันสนุกสนาน กับน้องเจไดคนเก่งของพวกเรา
แล้วก็มี A บวกครับ แล้วก็วิชากฎหมาย ก็ได้80ได้91เกือบ84เต็มร้อย
โอ้โห โอเค